สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่มดเข้าครัวนะคะ วันนี้แม่มดจะพาทำหมูกรอบเนาะทำแบบง่ายๆนะคะ เรามีเตาอบใหญ่เนาะแต่ว่าไม่ใช้นะคะทำแบบคล้ายๆกับฉบับเด็กหอเนาะที่บางบ้านเนี่ยเขาอาจจะมีเตาอบที่เป็นเตาเล็กๆ ขนาดเท่ากับไมโครเวฟนะ นี่แม่มดก็เตรียมตั้งน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปนะคะ นี่นะคะ เกลือเม็ดใหญ่เนาะใส่ลงไปประมาณหนึ่งเลย บางบ้านเนี่ยเขาไม่ใส่เกลือนะคะ แต่แม่มดใส่เนาะเพราะว่าเวลาที่เรานำตัวสามชั้นลงไปต้มเนี่ย ตัวเนื้อมันจะได้แบบมีรสชาติเพิ่มขึ้นมานะคะ จากนั้นใส่ผงอร่อยลงไป นิดนึง ต่อด้วยฝาเขียวนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เตรียมตัวหมูไว้เนาะอันนี้เป็นหมูสามชั้น อันนี้ซื้อมาไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าทำแค่แบบพอทานเนาะแค่นั้นเองเห็นไหมลายวันนี้ลายสวยอยู่นะ แต่ว่าชิ้นไม่หนามากนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักนิดนึง อีกนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่ตัวสามชั้นลงไปนะคะ ตัวแม่มดเองอาจจะเอาด้านหนังลงนะคะ แล้วก็รอจนกว่าหนังจะใสนะคะ รอสักครู่นะ นี่นะคะหลังจากน้ำเดือดแล้วเนาะก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ระยะเวลาเนี่ยมันแล้วแต่ความหนาของตัวสามชั้นนะคะ ว่าจะหนาขนาดไหนเนาะเพื่อนๆก็ต้องมาสังเกตดูนะคะ ลองพลิกดูนะคะ ว่าตัวหนังใสหรือยังเพราะว่าสามชั้นบางที่แต่ละที่แต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ว่าตัวหนังเนี่ยมันจะหนาประมาณไหนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยสังเกตดูนะคะ นี่แม่มดใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ หลังจากนี้ก็รอให้ตัวหนังหมูมันใสนะคะ เดี๋ยวพอหนังหมูใสแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ต้มไปสักระยะหนึ่งแล้วเนาะแม่มดก็มาเช็คนะคะ ก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ควันอาจจะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าน้องร้อนอยู่นะ <laughs> น้องเดือดอยู่นะ นี่นะคะ ก็ได้ใส่ตามที่ต้องการแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็มาจิ้มน้องนะคะ หรือบางท่าน อยากจะ ใช้ช้อนส้อม จิ้มน้องตอนร้อนๆนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะร้อนมือหน่อยเนาะสำหรับแม่มดเองแม่มดก็จะจิ้มเลยนะคะ มาค่ะมาดูกัน นี่นะคะหลังจากผ่านมา 15 นาทีแล้วนะคะ ตัวสามชั้นของแม่มดก็หายร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำส้มก็ซึมเข้าเรียบร้อยนะคะ นี่เนาะก็จะเป็น ตู้อบขนาดเท่าไมโครเวฟอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตู้อบนะคะ โดยที่สำหรับตัวแม่มดเองเนี่ย ใส่อยู่ที่ไฟประมาณ 190 นะคะ ไฟบนไฟล่างเลยนะ แล้วก็ใช้เวลาอบ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าในครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องเดินมาดูทุกๆ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยนะคะ หมูกรอบของแม่มดเนาะ กรอบแน่นอนนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้ฟูมากเนาะเพราะว่าวันนี้เราใช้เตาอบเล็กนะคะ แต่เชื่อเหอะว่ากรอบแน่นอนนะ มันอาจจะร้อนนะคะ นี่เนาะ นี่ข้างใน เป็นชั้น อย่างนี้สวยงามนะคะ เห็นไหมอาจจะมีแอบเบิร์นสักนิดนึงนะ กรอบแน่นอนรับประกันนะคะ ดูสิ ฟูฟู รสชาติ ไม่ต้องพูดถึงเลย เค็มกำลังดีนะคะ เอาไปทำ ผัดกะเพราผัดคะน้าหรือว่าใส่ ในก๋วยจั๊บก็ได้นะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ สำเร็จ ก็ ถ้าชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้เวลาทำไม่นานเนาะ โดยรวมๆประมาณชั่วโมงครึ่ง เพื่อนๆก็สามารถทำทานได้แล้วนะคะ พอออกจากตู้อบแล้วเนี่ย เพื่อนๆทิ้งไว้ให้มันแบบเซ็ตตัวสักนิดนึงเนาะมันจะได้กรอบขึ้นนะคะ แล้วก็ไปทำกับข้าวเนาะ หรือพอมันเย็นแล้วเนี่ยมันหายร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทอดได้อีกทีหนึ่งนะ ก็คือตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ ใช้กระบวยก็ได้นะคะ ราดน้ำมันลงตัวหนังเนาะ มันก็จะฟูแล้วก็จะกรอบขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้แม่มดอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ไว้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิป การทำหมูกรอบแบบบ้านๆรวดเร็วแบบนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คิดว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปการเคลียร์ตู้เย็นที่บ้านนะคะ เพราะว่าขึ้นปีใหม่แล้วก็ขอทำความสะอาดตู้เย็นหน่อย อะไรที่มีอยู่เราก็จะเอามาทำรับประทานกันนะคะ แล้วพบกับแม่มดเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ คลิประหว่างที่แม่มดจิ้มตัวสามชั้นแล้วก็ทาเกลือ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเนี่ยมันหายไปนะคะ คือน่าจะลืมกดบันทึกนะคะ มันก็เลยไม่มีนะ เพราะฉะนั้นแม่มดขออนุญาตมาบอกตอนนี้นะคะ คือหลังจากที่แม่มดเอาตัวสามชั้นขึ้นมาจากน้ำร้อนที่ต้มแล้วเนี่ย แม่มดก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ มาจิ้มที่ผิวมันเลย หลังจากจิ้มทั่วแล้วเนี่ยแม่มดก็มาบั้งนะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ พอบั้งเสร็จเนี่ยแม่มดก็จะทาเกลือป่นนะคะ ทาให้ทั่วผิวหนังเลยนะ แล้วก็แม่มดก็จะพยายามทาเกลือลงไปตามร่องเส้นที่เราบั้งไว้นะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านเนื้อที่อยู่ข้างล่างแม่มดก็จะทาเกลือลงไปด้วยนะคะ หลังจากทาเกลือเสร็จแล้วนะคะ แม่มดก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ทาเนาะน้ำส้มสายชูส่วนแรกอะเราใส่ที่มือแล้วก็ทาทั่วนะคะ หลังจากนั้นแม่มดก็จะเทน้ำส้มสายชูเนี่ยใส่ที่ชามอันนี้นะ แล้วก็คว่ำตัวหนังลงไป ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ จากนั้นแม่มดก็เอาเข้าเตาอบนะคะ ต้องขออภัยจริงๆที่ว่าคลิปช่วงนั้นมันหายไป แต่ว่าแม่มดอยากทำให้ดูนะคะ ก็เลยขออนุญาตที่มาบอกตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ